สวัสดีครับพ่อเซียนน้อยครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้มากวนเด็กๆเดือนๆกินข้าวแรงไปนี่
เอาแล้วเด้อ
เอาเลยบ่ได้หยังกินข้าวแรง
แล้ว โอ้ยทอดไข่
โว้นี่ดีๆแล้วดีแล้ว
อืมทอดไข่
อืม
ลูกเพชรทอดไข่สู้กิน
เสริมอ่าเขาเจ้าเอิ้นว่าเสริมโปรตีน
อืม
กินไข่ได้หลายเสริมโปรตีนเป็นจะได้งวดวังที่ผ่านมานี่โอ้ยหลุดแต้มเดียวน่าเสียดายอีหลีเด้เนาะ
แม่น
บ่แม่นธรรมดาดิ
โอ้
หลุดแต้มเดียวคันแม่นสั้นบ่แม่นธรรมดา
โอ้โตโตโตเมียใหม่ๆเลยเว้ย
อืม ให้สามหนึ่งออกสามศูนย์เนาะ ให้หนึ่งสามสามหนึ่งน่ะออกสามศูนย์ศูนย์สาม ที่วางเลยฉัน
เออ
เนาะ
เออ
แต่ว่ายังคงหลักหลักยังยังชัดเจนคือเก่าหลักเนาะ
อืม
แต่เขาจะเขาจับตัวมาจับคู่ใส่บ่ถือ
เออจับจับเออใกล้ๆหนึ่งเนาะแต้มเดียวหนึง้
แม่นบ่ โอ ยแต้มเดียวเนาะ
ได้ได้ ให้บ้านเพิ่นก็โอ้คือ ให้แม่นอยู่ดอกรักอะไรว่าซั่นแต่มันคือพลาดมินแต่ว่าซั่นบ่เสียใจหรอกว่าซั่นเพิ่นว่า
มันผ่านมินแล้วอีกแนวหนึงให้หวยหางเดียวพร้อม
เออเออ อืมอืมคันมัน
เนาะ ให้เลขตัวเดียว
คันมันว่า สามหางสี่หางก็ย่ามันต่ำอยู่
เออนั่นเห็นบ่
แต่ว่าก็บ่อยากให้เขาเจ้า พลาดเอออยากอยากให้มันตัวเน้นๆไปรถจังซี่นะอืม้
ใหญ่ โอ จะมาข่อยว่าโอ้ยหน่อยคันมันให้เลขหลายหางมันถือเด้อผมว่า
อืม
ให้เลข สามหนึ่งตัวเดียวออกสามศูนย์เนาะ โอ้ยจังว่าน่าเสียดายอีหลีดิเอฟ
ให้
ซี ก็เลยว่าไปตาม
ให้ศู ให้ศูนย์สามโอ้ให้ศูนย์สอง
งวดงวดแล้วศูนย์
ครับผม
อ่าบางหันให้ศูนย์สอง
สอง
งวดบางหันให้ศูนย์สองออกศูนย์สาม
แม่นบ่
เอองวดพันงวดภาคภาคไปอีกให้สามหนึ่ง
ออกสามสอง
โอ้สามหนึ่ง
ออกสามสอง
โอ้
<laughs> โอ้
โอ้ยเจ้าก็จำผิดเลยนี่ไปไล่ค่ายแล้วเริ่มจริงงงแล้ว
โอ้ ว่า เออเออแม่น
เออ
ผู้ไปหลายหม่องมันก็ลืมคือว่าน่ะ
อืม เริ่มสับสน แต่ว่าโอ้ย เอฟ ซี น่ะโทรมาบอกว่าไปตามเซียนน้อยเด้อได้การเลย
อืม อืม
ไม่ต้องห่วงเลยว่าซั่นว่า
อืม
เพราะว่าเพิ่นไปประยุกต์ซื้อเอา เพิ่นไปประยุกต์ซื้อเอาลางคนเพิ่นก็ อ่าได้เลขเข้านี่ไปไปขึ้นไปลงแต้มจังซี่นะ
อืมอืมอืม
แต้มหนึงจังจ้ะเพิ่นก็ได้โชคได้ชัยอยู่ว่าซั่นว่างวดเบิ่งหนึงก็ได้
เออพูดผู้ใดก็สิได้อยู่ดอกติ
ครับ เอฟ ซี โทรมาหาบ่ล่ะ
ก็โทรเป็น สองสามจุดอยู่ดอกสองสาม
โอ้มีผู้โทรมาอยู่ที่
เออเออมาอยู่ พระเจ้าก็ยังคิดฮอดอยู่
ครับผมยังคิดฮอดคิดถึงอ่ะบัดนี้ ผมว่าที่ถามบางสี่งวดนี่
อืม
ว่าเพื่อนตัวเลขได้ไปตัวเลข
ก็ว่าได้เห็นล่ะ
ตัวเลขได้แล้ว
ได้แล้ว
บัดนี้มีฝันจังไหนว่าฝันสำคัญขนาดที่ฝันเจ้าก็ได้งวดวันนึงก็ว่าฝันเห็นบ่
เอ้า แม่น
แต่ว่าตีบ่ถือตีเอาว่าเป็น
ตีว่า มันสิฝันแบบไอ้กับบ่ฮู้มันคล้ายๆมันคืดคืด ฝันคล้ายๆว่าเขามาทอดไข่ทอด ทอดกล้วย
เนี่ย
ทอดกล้วยน้ำ
คือฝันคือกินข้าวแลงแถวบ้าน
เออเขาสิเออเขาสิมาทอดกล้วยเขาสิมาขายของน้ำมาแต่มันคืดน้ำกันขายของกับบ่จักว่า
ว่า โอ้แนวเปลี่ยนพ่อค้า
อืมอืมแล้วเป็นผู้ ค้าผู้ขายหรอกขึ้นไปเล็กน้อยสิมาเฮ็ดน้ำทอดไข่เออมาทอดกล้วยเออข่อยสิไปเฮ็ดน้ำเจ้าแล้วว่าซั่นเออ
อืม ครับ เขาทอดไปบ่นี่
ทอดเขาทอดแล้วเขากับมีดตัดมากันไก่เขาทอดกล้วยติดกันนะเขาหนีบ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 เป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้เพราะว่ามันสิฝันลอยๆเรื่อยๆมันสิบ่เถอะมันก็ความฝันเนาะ
เขา โอ้ ฝันจักเทียตั้งแต่ตองวดมานี่ฮอดมื้อนี่เฮ้ย
ว่ามันหลด
ฮะ
ฝันจำว่าได้ปานใดหรอกมีเมื่อคืนต้องฝันจำได้
อืม
อืม
อันที่จำได้ก็คือฝันทอดกล้วยนี่ล่ะ
เออทอดกล้วยจำได้
แม่นบ่
อืมฝันว่าเขามาทอดกล้วยแล้วมาขอจะมาขายของเจ้าว่าซั่น
อืมฝันได้คือฝันทอดกล้วย
เพราะว่า อืม
แล้ววันนี้คันที่มาวิเคราะห์ในสไตล์การเป็นเลขนี่วิเคราะห์ในแนวเลขนี่ฝันทอดกล้วยมันสิเป็นเลขเป็นเบอร์บ่บัดนี้ไอ้น้อยจะว่า
อันนี้ก็เขาเคยฝันแบบนี้จักเที่ย
บ่
อืมเขาเคยฝันทั้งว่าสิว่าตีเป็นเลขก็คือจังสิบ่แม่น
อืม
อืมคือจังฝันช่วงชุดก่อนนั้นก็คือจังมั่นใจเนาะวันนี้เป็นร้อยๆถ้าฟังอีกมื้อสองมื้อผุนตัวคันสิฝันก็ได้
ครับผม อืม สองมือเจ้าไหนก็ออกก่อนทันตัวเลข
มื้อไรเนาะว่านะ
มือเฮือนี่ล่ะเลข
เออมื้อฮื้อ
อืม
มื้อนี้ก็สามสิบบ่คือยี่สิบเก้ามื้อ
มือนี่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าละสามสิบกับวันที่หนึ่งกับเป็นเลขออกเลย
เออยี่สิบเก้า เอาบ่มีสามเอ็ดสามสองบ่
บ่บ่ฮอดสามสองนี่งวดนี่
<laughs> โอ
อืม้
วานยังหลายเหมือนมันแม่นเพิ่น
ครับผม บ่ฮอดสามสอง
อืมเจ้าของก็เฉยอยู่
ครับผม
เอาเจ้า
บัดนี้ข่อยขั้นแขวแล้วให้ข่อยตีน้ำในเลขบัดนี้
เออเอาว่า
เลขฝันเจ้านี่ละ
อืม
ฝันเนี่ยคันที่มองในรูปแบบหนึ่งนี่เลขเจ้าเข่าแล้ว เพราะว่ากล้วย
เออ
กล้วยนี่มันกล้วยกล้วยเหรอเด้
เอาของกล้วยๆอืม
ของกล้วยเข้าแล้วเลข คันที่มองในแง่นี้ดิ
อืมอืม
ถ้าที่มองต่างไปอีกแบบหนึ่งก็คือ กล้วยนี่เป็นเก้า
แม่น
กระทะเป็นศูนย์
เออเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเหมือนกัน
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
โอ้
คันที่มองไปอย่างสั้นแต่ว่าอันนี้ก็เอ่อผมคิดว่าซื่อๆดอก
อืม อืมอืม
แต่เจ้าบ่ตีเป็นเลขก็บ่เป็นหยังแต่ว่าแล้วว่าเพื่อนเลขว่านี่เป็นใดก็มีตัวใดแน่ก็ลองว่า
เออ เลขนี้ว่า
สู่ฟังหน่อย
คือหนึ่งกับสามนี่มาเป็นหลักสิบได้เห็นไหม
หนึ่งกับสามนี่มาหลักสิบ
มาหลักสิบได้
เด่นหนึ่งรองสามเลย
เออเลขหนึ่งร่องสามเพราะว่าตามเฮ็ดมานี่งวดนั้นก็ว่าได้สามเนาะ
ครับผม
ก็ยิ่งไปสามหนึ่งตัวเดียวเป็นออกสามสอง
ครับผม
อืมแต่ว่ามันมันมาสูตรเก่ามันมาเลขมันสิวนมาคล้ายๆมาเป็นสามกับหนึ่งนี่แหละเป็นตัววิ่งหาหมู่
มาคือเก่า
เออ
อืมมั่นใจตัวใดระหว่างหนึ่งกับสามในส่วนหลักสิบ
ส่วนหลักสิบ
ครับ
สิบสามเท่าไหร่
สาม
สาม
สามนี่นาจิมาหลักสิบ
มาหลักสิบ
บัดนี้มีตัวจับคู่ให้บ้องวันนี้บัดนี้
จับก็มีจับคู่ก็มีที่เป็นสิบเก้าบ่มันจะเป็นสิบห้า
อืม
จังจ้ะ สิบห้าสิบเก้า อ่าครับสามก็จะเป็นสามหนึ่งหรือสามสอง
เป็นจังซั่น
เป็นจังสั้นคิดว่า
ข้อมูลนี่ลงเลยไปนี่ลงเขียนไว้เลยดิเขียนไว้เลยเห็นบ่
เออ เออเขียนไปเลย
แต่คือว่าหมายงวดนี้นี่สิให้เป็นสี่หาง
สี่หาง
สี่หางมีสามตัวบ่งวดนี่
สามตัวมี สามตัวนี้มันอาจจะเป็น เจ็ด หนึ่งห้ามันจะเป็นสามหนึ่งเก้าประมาณนี้
โอ้เอาแต่แรกเอาสามมาใส่
สามสามอาจจะเป็นอยู่หลักร้อยหรือหลักเออสามกับเจ็ดอาจจะเป็นหลักร้อย
อืม
เพราะว่าคันเลขชุดนี้เข่าสองตุนต้องสามกับเจ็ดเขาไม่อยู่เป็นหลักร้อย
เอาง่ายๆก็คือคันสมมติว่าเฮาสิซื้อสามตัวเอาเลื่อนสามมาเป็นหลักร้อยเลย
เออเป็นหลักร้อยเลยเออคือสองตัว
เนาะ คันสิซื้อสองตัวเอาสามมาเป็นหลักสิบ
เออ
ซะบ่
แม่น
โอ้แล้วบัดนี้คิดว่าสิเป็นล่างหรือเป็นบนชุดที่ให้มาสองตัวนี่ มั่นใจนะผู้มั่นใจ
สามหนึ่งกับสามสองอาจจะเป็นล่าง
สามหนึ่งสามสองน่าจะเป็นล่าง
เออเป็นล่าง สิบเก้ากับสิบห้านี่อาจจะเป็นบน
น่าจะเป็นบน
เป็นบน
มีความเปลี่ยนไปได้จังสั้น
เออ เจ็ดหนึ่งห้า
ครับ
สามหนึ่งเก้า
ครับ
เออประมาณเนาะ
ครับ นะ ก็ ชัดเจนเด้อพ่อพี่น้องเด้อในส่วนของตัวเลข อ่าพ่อเซียนน้อยหลักสิบนะครับงวดนี้ก็ได้หลังจากงวดที่แล้วก็ หลุดนะครับแต่ก็ก็หลุดแต้มเดียววันนี้ อ่า เอฟ ซี ก็เลยเรียกร้องมาหลายบอกว่าตามพ่อเซียนน้อยหลักสิบด้วยเด้อว่าซั่น
อืม
แอดก็เลยได้มาตามให้ค่ำๆมืดๆสิละครับผม อ่ามาจาก หลายหม่องหลายบอนมื้อนี้ก็ได้ทั้งพ่อเรื่องทั้งผู้ใดเนี่ยต่อไผ
อืม
ก็เลยได้มาสัมภาษณ์เพิ่นตอนเย็นๆ อ่าซึ่งเพิ่นก็ให้มาแล้วแนวทางก็ได้ กันเป็นเลขสามตัวงวดนี้นะเพราะนั้นเซียนน้อยหลักสิบก็ให้มาเจ็ดหนึ่งห้า แล้วก็สามหนึ่งเก้า ครับผมแต่ว่าคันสมมติว่าจะเป็นสองตัวเนี่ยน่าจะเป็นสามหนึ่งกับสามสอง แล้วก็มีหนึ่งเก้ากับหนึ่งห้า เนาะ มีตัวเน้นมาพร้อมกันนี่ครับผม เกิดว่าคันเน้นที่เน้นตัวใดคันมักคิดว่ามักตัวใด
คือสามเหรอปะ
ฮะ
สาม
บ่แม่นหมายถึงตัวจับคู่ไหม
เออจับคู่เนี่ยคือสามหนึ่งกับสามสองไว้ละ
สามหนึ่งสามสอง
เพราะ อืม
คันมักมักตัวนี้
มาตัวนี้
คิดว่าเสียที่มาที่มาตัวนี้
มาตัวนี้
อืม สามหนึ่งกับสามสอง
อืมอืม
แต่สวยอยู่ดิเลขสามหนึ่งสามสองเนาะ อืม ออกตัวใดก็ให้มันออกมาว่าแต่ให้อยู่ในหมองเฮาปล่อยนี่ก็พอแห้งแล้วล่ะ
งานให้พี่น้องเขาเลย มีตีนมีมือเนาะ
ครับผม
เออ
หลังจากที่ช่วงหนึ่งที่ผ่านมาบางหนึ่งนี่มีปล่อยเน้นๆบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งนี่มาสองงวดติดเนาะ
อืม
สามเนี่ย งวดแรกเข่าเด้
อืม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 
แม่นวะ งวดแรกเข่าสองงวดมาหลุดหลุดยางละแต้ม
เออรู้จักจะ
งวดนี้ก็เลยมามากัน
กันไว้
ไหนๆแล้ว ก็ให้ปล่อยเต็มชุดซะเถอะเนาะขันฟันตัวเดียวไรมันสิเป็นการล่อแหลมเกินไป
เออเออ เออมันจะเป็น เป็นที่แบบอย่างที่ผ่านมา
ครับผม
เออให้ศูนย์สอง
ครับผม
นั่นไปออกศูนย์สาม
ครับผม ทั้งทั้งที่เลขในชุดมันมีอยู่
มันมี
แต่ว่าเฮาบ่ได้เอามาวางเอาวางตัวเดียวเฮามั่นใจโพดเนาะ
เออเออมันใจโพด
อีกแนวหนึ่งบ่อยากให้ เอฟ ซี เสียเงินหลาย
เนี่ย
ฮะนะ
ว่าที่นอกเขาเขานอกเข้าเนาะ
เขานอกเข้า
อืม
อืม บัดนี้ก็เลยปล่อยเต็มชุดเลยปล่อยเต็มชุดเลยสี่หางมันก็บ่ถือว่าหลายเด้
เออเอาให้มันเอาอย่าบ่ เออบ่ต้องให้มันคิดว่า คิดตัวนึงยั่งตัวนึงเอาให้มัน ลัดไว้เลยให้มันอยู่
ครับผม
อืมที่เน้นๆมางวดบางหันก็ว่า ศูนย์มาเนาะ
ครับผม
ศูนย์ว่าสิใช้ศูนย์สองดึกไปเป็นศูนย์สาม
ครับ เอา บัดนี้ก็ที่สรุปไว้ใต้คลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเขาตัวเอาไอ้ขออนุญาตไอ้จับให้ผมเนี่ยผมเขียนไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวที่ซูมให้เบิ่งบัดนี้ สรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อยสักก่อนบัดนี้ฮะ ฮะ อ่าซูมเข้ามาให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อยดูบัดนี้ตัวเลขเป็นไดเนี่ยฮะ
อืมทำไมเป็นอย่างนี้
อ้าวบัดนี้ครับผมขอสรุปตัวเลขพ่อเซียนน้อยหลักสิบงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้าครับผม ในส่วนเลขสามตัวของพ่อเซียนน้อยหลักสิบก็มีเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็สามหนึ่งเก้า อ่าสามตัวมีตัวเน้นบ่ครับ ขึ้นมากตัวใดหลาย
เอาวัดเท่าๆกันลงไป
เอาท่อๆกันเนาะระหว่างสาม
เออคันที่ว่าคันที่ว่านี่ก็เท่าไรนี่นะ
ครับผมอ่ะรักพี่เสียดายน้อง
เออมันคุณค่าซ้ำกันเออคัน
ระหว่างสามหนึ่งห้ากับสามหนึ่งเก้ามากท่อกัน
อืม
นะครับลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิงในส่วนอ่าสองตัวที่จับคู่ก็มีสามหนึ่งสามสองแล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งห้า ตัวชอบก็คือสามหนึ่งกับสามสอง ครับลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิงนะครับตั้งช่องนำเสนอเป็นแนวทางถือผิดจะว่ากันครับพ่อพี่น้องครับเพราะว่าเลขมันก็มีถือมีผิด เป็นธรรมดาซึ่งอ่างวดที่ผิดมากก็ถือว่ากับว่า นั่นปานใดดอกเพราะว่าให้เลขตัวเดียวเนาะ
อืม
อืมให้เลขตัวเดียวมากงวดนี้ก็ เลยมาปล่อยชุดเต็มกับชุดเต็มก็คือสี่ตัวนี่แหละนะทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นครับพ่อพี่น้องครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมวิเคราะห์ดีๆก่อนสิลงทุนครับพ่อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่จบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้ อ่าในส่วนตัวเลขพ่อเซียนน้อยหลักสิบสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเซียนน้อยหลายๆครับผมครับ
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
แล้วบัดนี้ถามจักหน่อยเนี่ย
ะ
เอา
ขอบคุณแล้วล่ะแต่ว่าสิถาม
เอาถามมัน
อันลักร้อยไหมเอาตัวใดมักตัวใดลักร้อย
นักร้อยบ่
มีหยังแล้วเอาตัวใด หลักร้อยคิดว่า
ร้อยสามกับเจ็ดเป็นหลักร้อย
เอาตัวใดคิดว่า
หลักร้อยสามกับเจ็ดเป็นหลักร้อยเนาะ
สาม เออสามกับเจ็ดเป็นหลักร้อย
คิดว่าตัวใดมักตัวใดระหว่างสามกับเจ็ด
มาแข้งบ่
แม่น
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดโอเค
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
โอเคครับผม
มักเจ็ด